สวัสดีค่ะพบกับเซลล์จอย Channel อีกแล้วนะคะ
หรือเพจ Facebook นะคะเซลจอยมิตซูป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีรถนะคะคันนี้เป็น New Triton นะคะเป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรุ่น Prime นะคะ
ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกที่จอยรีวิวนี้นะคะ จะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะ
จอยนะคะจะพาไปดูว่าเจ้ารถคันนี้ค่ะและออฟรถขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ว่าแต่งอะไรบ้างขอให้พี่กด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย กันก่อนเลยนะคะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่ารถคันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ แรงม้าของเรานะคะมีถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยนะคะ แรงสุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าเราเป็นใหม่นะ เป็นแบบกระจังหน้าฮันนี่คัมและติดตั้งด้วยโลโก้มิตซูบิชิเลยนะคะ ฝังไปในกระจังหน้าเลย ด้านถัดมานะคะไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็เพิ่มความสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ถัดมาอันนี้นะคะจะเป็นส่วนของ
คิ้วกันชนหน้าตัว C นะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านเนาะ
เป็นชุดเดียวกับชุดแต่ง wide body นะคะ นี่เลยค่ะ แต่ของเรานะคะก็คือจะดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นสีดำด้านเนาะ เพิ่มความแข็งแกร่งนะคะ ให้กับตัวรถของเรานะคะอ่าด้านหน้าก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะว่าตกแต่งอะไรกันเข้ามาบ้างจ้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าตกแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากจุดแรกเลยนี่ค่ะ
ซุ้มม็อกเป็นสีดำด้าน
ตีป่องแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งเดียวกับ wide body เนาะ แถมให้ด้วยหนึ่งชุดเดียวกันนะ และคันนี้นะคะได้ใส่ล้อแบบเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ออฟเซ็ตลบสิบแปดนะคะ ก็เป็นยาง Metal Rain นะคะ คันนี้นะคะใส่ยาง สามสิบสาม นะคะ Metal Rain นะคะ แล้วก็ออฟลึกๆนะคะ ก็แต่งมาเท่ๆแบบนี้ให้เลยนะคะ และเช่นเคยนะคะฟิล์มเซรามิกนะคะจะก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ กระจกมองข้างของเรานะคะ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะจ๊ะ
ถัดมานะคะมาในข้างของเราวันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนตัวเล็กอย่างจอยเนาะก็สามารถเหยียบปีนขึ้นไปบนรถได้เลยนะคะ
ด้านข้างประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันค่ะว่าการตกแต่งอะไรกันบ้างจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายรถนะคะว่าด้านท้ายรถเขามีการตกแต่งอะไรกันบ้าง แปลกตากันไหม ที่เห็นสูงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะพี่ๆรถของจอยนะคะ ได้มีการยกข้างหน้านะคะ สูงขึ้น สองจุดห้า นิ้ว และยกด้านหลังนะคะ ยกขึ้นสูงประมาณ สอง นิ้วนะคะ มันก็เลยดูสูงกว่าตัวจอยนะคะ ปกติแล้วก็สูงอยู่แล้วก็สูงไปอีกนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะนี่กล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้เขามีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ พร้อมกันชนท้ายนะคะ มาให้จากโรงงานแล้วเช่นกันนะคะ ด้านท้ายก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านในกันค่ะว่าตกแต่งอะไรกันบ้างจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันภายในบ้างนะคะ ว่าภายในของเรานะคะ มีออปชั่นอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ และเปลี่ยนอะไรบ้าง จุดแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มือเปิดประตูนะคะ ออกแบบใหม่นะคะ ดูแข็งแรงมากขึ้น มาพร้อมกับนี่ค่ะ ปุ่มปลดล็อกนะคะ ปุ่มเปิดกระจกแต่พวกนี้นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็นลาย Kevlar ด้วย และถัดมานะคะพวงมาลัยของเรานะคะ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ ซ้ายมือก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายให้ด้วย มีคำสั่งเสียงอยู่ที่ด้านขวามือนะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบใหม่แล้วนะคะ ก็เอาง่ายๆว่าดูคำสั่งอะไรพวกนี้ดูในหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ หน้าจอของเรานะคะ เป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยค่ะ แบบไร้สายเลยนะ และแอร์นะคะก็ออกแบบใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะที่ลูกค้าเห็นค่ะ ปุ่มของเรานะคะ ที่เรียงๆกันอยู่เนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งแผงเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าคล้ายๆรถสปอร์ตนั่นเองนะคะ ปุ่มเปิดแอร์นะคะ ปุ่มแมคคูอะไรพวกนี้ระบบหมุนเวียนภายในห้องโดยสารก็สามารถกดได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ รถคันนี้ของเรานะคะเป็นรุ่น Prime มีปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าของเขาเป็นตัวรองท็อปเนาะ มีปุ่ม push start แล้วก็ตรงข้างหน้าในคอนโซลหน้าก็จะมีส่วนของปุ่มช่องชาร์จ ยู เอส บี และมี Type C ให้ด้วยสำหรับพวกรุ่น iPhone ใหม่ๆนะคะ ก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ คอนโซลตรงเนี้ยออกแบบใหม่เลย และนี่ค่ะที่ลูกค้าเห็นที่จอยให้โชว์ให้ดูก็จะเป็นส่วนของกุญแจรีโมทก็เป็นแบบใหม่ด้วยนะจ๊ะ ก็เอาง่ายว่าดูหรูหรากว่าเดิมเนาะคันนี้เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะเบาะหนังนะคะ จากโรงงานเลย คอนโซลข้างหน้าข้างบนเนี้ยค่ะ ใส่กล่องแว่นตาแล้วก็มีปุ่มเปิดไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ก็ออกแบบใหม่หรูหรามากกว่าเดิมนะคะ ภายในก็กว้างขวางแล้วก็แอร์เย็นสบาย แล้วจะบอกว่ารถคันนี้นะคะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะข้างในคอนโซลหน้าตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ก็คือสามารถปิดเปิดได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ออกแบบใหม่หมดเลยทั้งชิ้นค่ะ ก็ภายในก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปพบกันช่วงท้ายคลิปนะคะว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างยังไงบ้างแล้วก็เท่ขนาดไหนนะคะ ว้าว เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆรถคันนี้นะคะพอแต่งออกมานะคะ จากเดิมนะคะที่สูงกว่าจออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสูงเข้าไปรถคันนี้นะคะเขาได้มีการใส่ชุดแต่งนะคะเท่ๆแบบนี้เป็นชุดแต่ง wide body นะคะ แล้วก็ได้ใส่ล้อแม็กล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะต้องการนะคะสนใจอยากแต่งแบบนี้นะ
ค่ะทักเข้ามาหาจอได้เลยเดี๋ยวจอจัดเต็มให้เลยค่ะด่วนนะคะโทรหาจอได้ที่เบอร์
ศูนย์เก้าสองนะคะ สี่สี่หก สี่สี่หนึ่งห้า เนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้อยากแต่งแบบนี้นะก็ฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ให้จอยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย